แค่เห็นบรรยากาศหน้างานก็ถือเป็นการตอกย้ำโปรเจกต์ที่ใหญ่ยักษ์ระดับอภิมหามหึมา ของผู้จัดพี่หน่องอรุโนชาจากค่ายบลอยแคสที่คราวนี้เนรมิตลานอินฟินิตี้ฮอลล์สยามพารากอนให้กลายเป็นค่ายบางระจันพร้อมเป็นแม่ทัพนำทีมนักแสดงสี่คู่พระนาง เต้ยพงศกร วาวานิชารี อาร์ตพศุตม์ นุ่นศิรพันธ์ เพชรกฤษปรางกนรัน ปั้นจันปรมะ โบสาวิตรี และอีกมากมายกว่า ห้าสิบ ชีวิต จากละครบางระจันสวมชุดทหารในสมัยอยุธยาของฝั่งไทยและฝั่งอังวะ ถือ prop แน่นจัดเต็มตั้งแต่หัวจรดเท้า มาเดินโชว์ตัวเฉิดฉายอยู่บนพรมแดงสุดอลังการ ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้รัวชัตเตอร์แบบไม่ยั้ง งานนี้พี่หน่องก็รู้สึกปลื้มปริ่มที่ได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดี จากแขกผู้มีเกียรติไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารช่องสามประธานศาลฎีกา ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้จัดพี่กอบสุขแม่ก้อยธริกา อาจิมมยุรฉัตรกองทัพผู้ประกาศข่าวและแฟนคลับกว่า หนึ่งพัน คน ที่มาร่วมงานเปิดตัวละครอิงประวัติศาสตร์ฟอร์มยักษ์บางระจันของเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในครั้งนี้ และขอพักเบรกเบาๆ ด้วยงานกาล่าดินเนอร์ ให้ผู้ร่วมงานได้เติมพลังก่อนจะเคลื่อนทัพเข้าไปชมความยิ่งใหญ่อลังการของละครเรื่องนี้กันในโรงภาพยนตร์ค่ะ
มาก่อน คู่นี้หล่อมากครับ
บรอดแคสต์ตั้งแต่ทำมาละครเรื่องนี้ถือว่าเป็น production ที่ใหญ่แล้วก็ยากที่สุดที่เราทำเพราะว่าคนเยอะแล้วก็ฉากรบเยอะคือเยอะมากค่ะกว่าจะมีการเตรียมการกว่าที่จะได้ทำงานเราเตรียมการกันเกือบสองปีนะคะจากบทเป็นความยาวนานของบางระจันค่ะที่ตั้งใจมากๆค่ะจะให้งานออกมาดีที่สุดค่ะเวลาถ่ายทำอาจจะเห็นนักแสดงไม่ครบทั้งเรื่องแต่วันนี้มาครบทั้งเรื่องทุกคนก็ใส่ชุดที่อยู่ในละครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นบรรยากาศก่อนจะได้ชมละครจริงนะคะก็คือตอนนี้ทุกคนจัดเต็มนะคะในในภาพในละครแล้วก็ชุดที่ค่อนข้างจะอย่างอย่างชุดทหารก็แต่งเต็มยศมาเลย <laughs> ก็อยากจะฝากไว้นะคะบางระจันค่ะละครเพื่อสำนึกในพระคุณของแผ่นดินค่ะ
อยากให้รู้สึกว่าเราได้ ไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่ดูละคร ให้ได้รู้เรื่องประวัติศาสตร์ไปด้วยนั้นก็เลยก็เลยค่อนข้างที่จะใส่ใจกับเรื่องพวกรายละเอียดทั้งหลายแหละผมว่าการทุ่มเทของนักแสดงเรื่องนี้มัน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 เกินร้อยมันเกินจริงๆเกินทุกคนเราก็อยากใช้หลักอยากที่จะใช้ stand-in ไม่ว่าผู้หญิงฟันดาบหรือ ใช้ stand-in ไหมนุ่นใช้ stand-in ไหมวาวาแต่ด้วยความที่เขารู้สึกว่าเวลาเขาเล่นแล้วเขาเขาอินมากกว่าแล้วก็อีกอย่างเราพยายาม save ให้เขาสุดๆเหมือนกันก็อ่ะปล่อยให้น้องเล่น
นอกจากเปิดหน้าประวัติศาสตร์ของละครพรมแดงแล้วต้องบอกว่าแสงสีเสียงอลังการภายในโรงภาพยนตร์สยามภาวลัยที่ทางบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชันรังสรรค์เอาไว้ให้นักแสดงบางระจันทุกคนได้ปล่อยของก็สุดแสนจะขลัง ชวนให้ผู้ร่วมบรรยากาศทุกคนในโรงภาพยนตร์ inner พลุ่งพล่าน ปลุกเลือดรักชาติได้ดีไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเหล่านักแสดงนำทั้งหลายควงคู่กันมาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ บนเวทีตระการตา ทั้งฝ่ายไทยและอังวะ ก็ทำเอาหลายๆคนถึงกับขนลุกซู่ ความมานะทุ่มเทถ่ายทำมาตลอดหนึ่งปีเต็ม ทำเอานักแสดงหลายคนถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความปิติ งานนี้นอกจากตัวอย่างละครเข้มข้นกว่า ยี่สิบสี่ นาทีเต็ม ที่ฉายให้ชมเป็นน้ำจิ้มแล้ว ยังมีพีทพลที่เปิดตัวมาในเพลงบางระจันได้อย่างภาคภูมิ และนักร้องสาวเสียงทรงพลังเจนนิเฟอร์คิม ที่หวานบาดใจมาในเพลงพรากรัก ตรึงสายตาของผู้ชมให้จมลงในกระแสรักชาติ ของละครแห่งปีบางระจันได้อย่างง่ายดายทีเดียวค่ะ
สัญญา จะมีแต่กันและกัน ต่อให้ฟ้าพรากเราให้ห่างไม่มีทางพรากใจของฉัน สองดวงใจจะเคียงคู่กัน ไม่มีวันห่างหาย
เล่นละครมานะฮะก็เพิ่งมีเรื่องนี้ครับที่เปิดตัวในโรงหนังแล้วก็รู้สึกว่ามีผู้ใหญ่มาเยอะนะครับแล้วก็โอ้โหนักแสดงกว่า สี่ห้าสิบ คนบนบนเวทีนะ
ก็เป็นความทุ่มเทของทางช่องสามแล้วก็ผู้จัดนะครับที่อยากจะคืนคืนกำไรให้ประชาชน แล้วก็ที่สำคัญก็ถ่ายทอดเรื่องราวของวีรชนที่ปกป้องแผ่นดินไทยนะครับให้น้องๆที่ยังอาจจะโตมารุ่นนี้แล้วยังไม่ทราบประวัติศาสตร์ก็ดูเรื่องนี้ทั้งได้ทั้งความสนุกแล้วก็ประวัติศาสตร์แน่นอน
วันที่หกมกราคมนี้นะครับจริงๆแล้วอยากจะให้คนไทยดูทุกคนนะครับว่าจริงๆแล้วความสามัคคีเนี่ยสำคัญแค่ไหนนะครับ
หมดทั้งมวลมันคือความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนค่ะ
ครับผม
บางระจัน สู้ บางระจัน บางระจัน
และรอติดตามรายการพิเศษเปิดกองวิกสามเปิดค่ายบางระจันรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปบุกกองถ่ายละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องยิ่งใหญ่ให้ได้ทราบถึงที่มาว่ากว่าจะเป็นละครบางระจันมีขั้นตอนการเตรียมงานอย่างไรหนึ่งปีเต็มของการถ่ายทำทั้งทีมงานและนักแสดงต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างและบรรดานักแสดงนำที่มีมากกว่า ห้าสิบ ชีวิตชีวิตเปลี่ยนขนาดไหนเมื่อได้มาแสดงละครเรื่องนี้รวมถึงภาพบรรยากาศของงานกาล่าเปิดตัวละครที่โรงภาพยนตร์สยามภาวลัยครั้งนี้ครบทุกอรรถรสที่จะเรียกทั้งรอยยิ้มเสียงหัวเราะและน้ำตาของผู้ชมออกอากาศให้ได้ชมกันต่อเนื่องสองสัปดาห์คือในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมและอาทิตย์ที่ สี่ มกราคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ
เราต้องบอกก่อนนะคะว่ายังไม่จบแค่